คนนะคะทุกคน
สวัสดีทุกคนเข้ามานะครับใครอยากกดไลค์กดได้เลย
ค่ะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ คือเขาไม่ได้ให้มานั่งดูโชว์อย่างเดียวนะคะ
ครับไม่ได้ดูนั่งเก็บแล้วมีอะไรนะ
ใช่ค่ะ อย่ามานั่งดูฟรีอย่างมีเกียรตินะคะ
อร่อยมากจ๋า
เดี๋ยวขยับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กินน้ำก่อน กินโอ๊ยแม่โอ๊ยกิน คนนอกสำลักน้ำตุมาเตอร์พี่ตุมาเตอร์นะครับคนนอกสำลักน้ำตุมาเตอร์ตุมาเตอร์ตุมาเตอร์
กูก็ลืมไปว่ากูอายุเยอะแล้ว
เอาไปก่อนโอ้สำลักสำลักนะโอ้ตุมาเตอร์โอ้โอ้แม่สำลักน้ำแล้วขายได้เลย โอ้คนนอกสำลักน้ำตุมาเตอร์
ไอคนจัดห้องเนี่ยนะชอบมานั่งพอมาได้
อาจารย์มาพี่สินค้าตัวต่อไป
ครับผมโอ้โหเดี๋ยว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 
เดี๋ยวสินค้าตัวต่อไปครับ อ๋อ
เดี๋ยวคนเท่าใจเย็น
มึงจะมาเล่นกูได้ไหม
คนเท่าสำลักน้ำคนเท่าสำลัก
เดี๋ยวมึงเล่นเลย
ใจเย็นใจเย็นใจคนเท่าสำลักโอ้ใจเย็นเนาะโอ้แม่ก็มีคนเดียวเนาะเออเนาะเนาะอืม
ร้องไห้เลยดู
คนไอ้หยังสำลักน้ำสำลักเข้า
สะอึกเลยกูนินทาใครวะตะกี้
ตีอาจารย์เบียร์นินทาแน่เลยแม่อาจารย์เบียร์นินทาแม่
มึงโทรเลยนะวันนี้มึงรับตายจะไปช่วยแกแพ็คน้ำพริกอ่ะ
ก็มันเปิ้ลมันโทรมาเพราะวันนี้มันไปอยู่เดอะมอลล์วังกำลังนี่อาจารย์อาจารย์เบียร์ต้อง
นะ
ว่าแม่แน่นอนนินทาแม่แน่นอน
กูว่านะ
อาจารย์เบียร์แน่นอน
เออมึงเช็คแล้วมึงเช็คเลย
เออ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 
อาจารย์เบียร์ใช่ไหมแล้วแล้วแล้วได้หรือยังแพ็คน้ำพริกครบหรือยัง
เออ เออ
หนึ่งหมื่นกระปุกอะแพ็คเสร็จหรือยัง
เออเออ เออเดี๋ยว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 
กูมึงเชื่อกูก่อนว่าแพ็คบัตรจี้แล้ว
เออ มาแล้ว
คือบัตรจี้เสียง
เออ
อาจารย์เบียร์อะไรอยู่มึงพีเค พีเคอาจารย์เบียร์คนตื่นทำมันมีพีเคไงมึงพีเคมึงดูคนดูแกมาแน่
บะหมี่บะหมี่ เออบะหมี่ พี่หมี
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้อาจารย์เบียร์ทำอะไรอยู่ครับ
ไลฟ์สดอยู่จ้า
อ๋อไลฟ์สดอยู่
พีเคมาหน่อยเออแม่เออขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นขึ้นจอคู่ได้ไหม
ปักตะกร้าอยู่นะครับไม่รู้ได้ไหมอ่ะ
ได้สิได้สิ
เออ ใครใครอยากรู้เฉยๆว่าว่าตอนเนี้ยส่งน้ำพริกทันไหม
มาทำให้หน่อยมาทำให้หน่อย แล้วขึ้นคู่ขึ้นคู่
พีเค
พีเคพีเคให้หน่อยกูทำเป็น
ต้อง ต้องต้อง
เดี๋ยวแม่ก็ไปพีเคเขาเดินเขา
เออเออ
เดี๋ยวแม่ไปพีเคใคร
เอออย่าอย่าอย่าเลยอย่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหา
เอามามา เบียร์เบียร์เบียร์ตื่นคนตื่นทำคนตื่นทำ
ไม่มีไม่มีไม่ขึ้นไม่ขึ้นแม่โอเค
แต่แต่แต่ต้องขอขึ้นหรือเปล่าครับ
โอเคไหม
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นได้
เราต้องไปขอขึ้น
ไม่ไม่แต่แต่เราไม่มีเขาอาจจะปิดกันก็ได้แม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ผมอยากถามว่าน้ำพริกอะส่งทันไหม
ทันจ้า
เออแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้อาจารย์เบียร์นินทาแม่มณิกาหรือเปล่า แม่มณิกาไอไม่หยุดเลยเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง ไปหาได้ละ
เอาแล้วพี่หมีหรอ
พี่หมีตลอดเลยพี่หมี
เอาเป็นพี่พี่หมีเป็นเลขาเขา
อะไร
เนี่ยดูดิดูดิเสียงเสียงแวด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 นะแต่ก็นกเขาเลย
อะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ไม่เมื่อกี้ถามว่าอาจารย์เบียร์นินทาดรมาริกาเปล่าเมื่อกี้ไอทั้งวันเลยวันเนี้ย
เออ เออไอไอเมื่อกี้อะ
อะไร
ไอแขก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 เนี่ย
อะไร <coughs> อาจารย์น่ะนินินทาอะไรดรมัลลิกาหรือเปล่าไอไม่หยุดเลย
โอ้ยจะเป็นนินทาทำไมดรมาริกาต้องนินทาแท็กโดน
อ่า
ทำไมอาจารย์นินทาไหมผมอ่ะ
อ่า
อ้าวก็มึงมาสันดานไม่ดี
เออนะกูบอกแล้วกูเป็นนางงาม
มึงไม่ค่อยเข้ากูมึงอะตัวยุยงให้ขิงกูเลย
อ่า
ใครใครขิงอาจารย์
กูรู้เลยมึงอะตัวยุ
ผมรักอาจารย์ใจอาจารย์ก็รู้
มึงตอแหล
นะ
ง่ายอาจารย์อาจารย์อาจารย์ตอนแหลอะไรผมอะอยู่ข้างอาจารย์เสมอ
มึงอะนะ
ใช่
โอ้ยคนทุกคนก็อยู่ข้างมึงหมดแต่เวลาเขาล้มมากูเห็นมึงเอามาแขวนตลอดเวลา
อาจารย์หรือเปล่า
กูอะไรมึงเนี่ยแหละ มึงน่ะนั่งข้างมึงทุกคนนะกูเห็นนะในรูปอะกูตกใจมากกูอยากจะเลิกนั่งข้างกับมึง
แต่ผมนั่งข้างดรมริกาดรมริกายังไม่โดนเลยนะ
เออ
เอองั้นกูก็รอดแหละ
อ่า
อาจารย์วันนี้ขายได้เท่าไหร่แล้ว
กูเพิ่งขายไม่ได้สิบห้านาทีกูได้สองหมื่น
เออเพิ่งจะขาย
ได้เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
สองหมื่น
โอ้นี่หกหมื่นห้า
ไอ้หกหมื่นห้าแล้ว
อะไรนะ
มึงขายมาตั้งแต่กี่โมง
อย่าพูดเวลาสิเวลาผมก็แพ้สิ
เห็นไหมมึงเป็นอย่างเงี้ย เอาทุกคนช่วยกันกดเลยเอาชนะดรมาริกาไก่แท้กรันยู
อ้าวทำไมทำงี้น่ะ
อย่าไปยอมมันวันนี้ต้องแสนแตก
วันนี้ต้องแตกว่ะเออมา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 
แข่งกันแข่งกัน
แข่งกันไปล่ะ
ใครจะได้แสนก่อนแข่งกันเลย
เออเอามาไปล่ะเอาไปล่ะเอาไปล่ะ
เออใครจะได้แสนก่อนมาแข่งกัน
อ่าดูสิดูสิว่าอ่าดูสิว่า
เออโอเค
ตอนนี้มีคนดูกี่คน
สาวก อ่า
ตอนนี้คนดูประมาณเกือบสามพัน
สองเกือบสามพัน
โอ้ยของกูสามพันสามจ้า
ไอ
อ่าได้ได้อาจารย์ได้ได้ได้อย่างนี้ได้
ได้ได้ได้เอาทุกคนฉันจะบอกอย่าอย่ายอมนะอย่ายอมนะ
แตกนะแสนแตกโทรเยอะๆนะ
เออ
ได
เออได้โอเคอาจารย์
้
I love you แค่นี้นะ
อ่า
โอเค
โอเคเอามาต่อเลย
กราบกราบ
โอเคครับ
แล้วกูไม่แสบแตกนะ
ครับ
แล้วกูโดนแล้วกูโดนขิงนะกูจะด่ากูจะเอากูจะขังในตู้เย็นนะ
โดนแน่โดนแน่ อืม อะไรพวกที่ดูฟรีอย่างมีเกียรติเนี่ยระวังนะ
เออกูขังในตู้เย็นด้วยกูเอาตรงคนนี้กูจริง
ระวังเลย ไอ้พวกที่ดูฟรีอย่างมีเกียรติระวังเลยเลย
เออเออ
เออ
มาเชิญครับสวัสดีครับ
ต่อไปคร
ต่อไปค่ะเชิญพบกับลูกค้าท่านต่อไป
ับก็จะเป็น
โอ้โหอันนี้ยูดูแล้วแล้ว
ค่ะ
อีกหกพัน
ตั้งเอาด้วยนะ
อะไร
อีก
ห้าแล้วเขาหกห้าแล้ว
เออมามามา
อีกหกพันอีกหกพัน
มามามา
เออ
ทำไมเขาไว
เออมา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 
ตั้งเลยกูตั้งเลยกูตั้งเลยมาอาจารย์เบียร์มา
มาเลยมาเลยมาเลย เออมามาเออเอาเลยเลย
มามามาเออมา มากินไหมล่ะกินไหมล่ะ
ราคาที่ทำให้วันนี้ยังไงก็ต้องถึงแสนแม่
เออ
เออ
ไม่ถึงไม่ได้
มาเลยมาเลยกลัวที่ไหนล่ะทุกคน
เออมามาเร็วเร็วเร็ว กลัวที่ไหนกลัวที่ไหนกลัวที่ไหนเร็ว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 
ไม่เคยกลัวอาจารย์เบียร์อยู่แล้วครับผม
เออครับผม
เอามาเลยครับผมมาถอ
อ๋อครับผมมาต่อครับผม
เริ่ม เริ่มชี้ละเริ่มชี้
เริ่มทีนู่นทีนี่แล้วเอา
เอาเร็วเร็วเร็วทุกคนเร็ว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 
เร็ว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 
อย่างน้อยซื้อกินไปอ่ะถ้ามันดีมันดีกับชีวิตคุณแน่แต่ถ้ามันไม่ดียังไงคุณก็ได้เงินคืนเพราะว่าเราคืน
เออ
อ๋อ
เงินร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าว
เออนะครับผมมากดเลยครับผมอีกนิดเดียวอย่างนี้เลยทุกคน
ทุกคนเอากดประกาศตัวนี้นะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเอาให้คุณพ่อคุณแม่ทาน
คุณพ่อคุณแม่ดีเลย
อืม
แล้วก็สำหรับคนที่ทำงาน
ครับ
อืม
คนมีความเครียด
แล้วทุกคนที่
เอา
เก้าหก
อ่า
แล้ว
แล้วอีกนิดเดียวอีกจริงๆแค่สี่อ้าวเรียบร้อย
เร็ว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 
แสนแล้วผมบอกแล้วว่าต้องแสน แสนแตกแล้ว
แสนแตกครับ
แต่แต่เกิ
แสนแตกครับ
ด แต่แต่เกิด
เบียร์ครับเบียร์ครับ
เบียร์ได้ยินแท็กพลันอยู่กับนาฬิกาไหมจ๊ะ เบียร์จ๋าจะแสกแต่ละจ้าเอาไปจ๋า I love เบียร์นะจ๋า
อ่า อ่าเออ
ปั่นใหญ่เลยปั่นยอดใหญ่
เอาปัดยอดใหญ่เลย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 ปัด
เดี๋ยวเรามีไส้อั่ว
อ่า
เดี๋ยวเรามีไส้อั่วพี่
อ่าเดี๋ยวจะไส้อั่วต่อเบียร์
โอเคครับขอบคุณมาก
เบียร์
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับ
เอาพี่
บอกแล้วแสนแตกแน่
พี่ขอบคุณมากเอาพี่น็อตมานะรอบหน้า
อันนี้ผม ได้อ่ะผมมอบให้
จ๋าจ๋าจ๋าลงทะเบียนพี่ขอบพระคุณค่ะ
มอบให้แม่กล่องหนึ่ง แล้วก็ให้พี่พี่ได้กล่องหนึ่งอันนี้ถุงเอาไปใช้ได้เลย
อุ้ยแม่ได้ถุง
ผมเอาลิคาพิมให้พี่พี่ไปใช้
มึงเอามือมาถุงไปมึงให้ลูกมึง
แล้วเดี๋ยวลองคุยกับพี่น็อตดู
ได้ได้
อันนี้เอาไปอันนี้หนูเอาไป
ใช้ดีแน่นอนขอบคุณครับ
อุ้ย ถุงสมัยถุงสมัย
แสนแตกแล้วนะครับขอบคุณนะครับคร
ว้า วั
บ
บอกเลยคนเล่นเขารู้กัน
พี่เอาพี่น็อตมานะ
ได้ได้ได้
คนเล่นเขารู้กันเออนี่นี่คนเล่นเขารู้กันขอบคุณมากครับพี่
อ่ะ
limited คนเล่นเขารู้กันกูเอาเลย
เขาเปิดพี่เขาเปิดเสียงพี่ออกทีวีออกอะไรนะ
อ่าได้เลยแล้วก็เปิดเสียงเบียร์ออกไลฟ์ในกวนลาว
เออกลัวอะไรล่ะ
อ่ากวนลาลาวเบียร์
กลัวอะไรล่ะเบียร์
อ่าโอ้ยโอ้ยตามเหรอตามเหรอโอ้ยตามไม่ทันหรอกเบียร์ เออตามไม่ทันหรอกจ้านี่จะนี่จะ
เออ
ดูแล้วเลยแล้ว
เออ โถอาจารย์
อ๋อ
เต็มตะกร้าอยู่
แสนที่หลังไม่เป็นไร
อ่ะ
นับศพ
โอ้ยเหนื่อย
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
เยดา เยดา
เอ ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์รอดูรอดูสินค้าผลิตภัณฑ์ต่อไปนะ
เออ
ผลิตภัณฑ์ต่อไปเนี่ยอาจารย์น้ำลายสอแต่อาจารย์จะกินไม่ได้ เออ ไม่ได้ เออ
อาจารย์
อร่อยระดับน้ำพริกอาจารย์เบียร์นั่นแหละ
เออ
โหมาแล้ว
มาแล้ว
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 อาจารย์กับข้าวมาแล้
มาแล
้
ว
ว
กับข้าวครับกับข้าว
มาแล
ม้า
ว เออมาตั้งมาตั้งมาตั้งสู้
มามามา
มามาที
ลูกโป่ง
มามาโว้
ละอย่างมาทีละอย่าง
อาจารย์มีผักด้วยอาจารย์
โว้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  มีเบเกอรี่ด้วยเออ
เออ แล้วที่สำคัญมีอะไรนะจ๊ะ
ว้า
ว้ายมีไส้อั่วด้วย
ว ไส้อั่วจ้า
เป็นไงจ๊ะ มามาทุกคน
มีใครรู้กัน
ป๋าโตวันนี้ไข่ไส้อั่วมึงไข่รสมาก
ปา เออวันนี้ไก่ไส้อั่วหนึ่งเดี๋ยวไส้
แป๊บนะพี่ พี่คุยเรื่องอื่นก่อนนะตะกร้ายังไม่ได้
โอเค
อ้าวแล้วแล้วนี่มันได้เหรอ
อันนี้วางได้ไหม
ไม่เป็นไรกูกินไปก่อน
ได้ได้ได้
เออกูกินไปก่อนไปไป โอ้ยกินกินอ่ะกินแล้วนะอาจารย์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 มามาไม่จ้า
ของกินบ้านเฮา
เอา เออ
เลือกเอาเตอะนาย
เออเออ
เป็นของพื้นเ
เออเออ
เป็นเรื่องสบาย
เออ
ล้วนสปะมากมี
เออเออ
ฟังฮือดีเด้
ฟังรู้ดีนะ
เออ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 
อ
ต้องขยับไปไหม
ฟังให้อาจนเผลอ
ใครอยากกินรอเลยนะ
มากกลืนน้ำลาย แขนจีนงัว ไส้อั่วจีนหมู แกงหน่อไม้สายคั่วปลาทั่วปู น้ำพริกแมงดา กับน้ำพริกอ่อง
เฮ้ยน่าอร่อย
คั่วผักกุมดอง น้ำอ่องน้ำปู
เออเออ
บ้าเออ เออ บ้าบ้า
รักแต่นะเจ้า
ต่อไป
สองไข่น้ำพริกแต่กินไม่ได้ว้าย อ่ะไง ไง ยังไงยังไง ยังไงจ้ายังไง
ต้องสองผมคือสองโอเค
ดูมันดูดูสันดานมันดิสันดาน
ได้ละ
มันชั่วจริงๆ
มาไอ้พร้อมแล้ว
โอเคครับมาเดี๋ยว
มาโอเคครับสวัสดีครับพี่ มาครับเชิญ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 เลยครับพี่ อ่ามาแม่คนเมืองมาแล้ว
อาจารย์ลบมันหน่อย หนึ่งนะครับ
ยันเจ้าสวัสดีค่ะยันเจ้ายันเจ้าขึ้นนั่ง
เชิญเจ้าเชิญ มาขึ้นเลยกันเลยเจ้า
ขึ้นนั่งแท่นเลยเจ้าอืม
โอเคสมมติเจ้าติดไหน
มาแล้วเจ้า
สมมติเจ้า
อืม อยากกินจัดไปแต่ถ้าเกิดใครไปบอกว่าเฮ้ยกูเนี่ยมึงไปซื้อที่เชียงใหม่ปะ
อืม
ใช่
ค่ารถกันเกินละ
ไม่ชาร์จอะไรเลยเหรอ
เออมึงขึ้นเครื่องบินไปซื้อเชียงใหม่
เออไปซื้อรถทัวร์เนาะคนรถคอแตอะ
เอาปะ
กับมาเท่านั่นนะ
ไปซื้อเลย นะครับเดี๋ยวใครใครใครกินน้ำพริกกับไปอาจารย์
อันนี้กับมาเท่าอันนี้กับมาเท่า
เออ
เบียร์ตอนนี้ตอนนี้เครียดอยู่เนี่ยเนี่ย
ใช่
เออนั่นน่ะ
เนี่ยอาจารย์เบียร์นี่การขายกันได้การให้กันอยู่กับมาริกาปาได้ปาได้เลยมันเป็นมันเป็นซึกซักสีมันเป็นซึกซักสี
มาได้เลยอ่ะเออ เออเก่งเยอะ
นะครับนี่ประเด็นนี้เก้าปันสองเจ้าประเด็นนี้เก้าปันดูที่อาจารย์เบียร์ด่าคนอยู่ปะเนี่ย
ตะกี้ตะกี้มีคนมาฟ้องว่าเอออาจารย์จะอาจารย์จะเอาไส้อั่วมาขาย
อืม
จะหาไส้อั่วมาขายต่อนะ
เออเดือด
อืม
เออเดือดเดือด เลย เออ เออเออ อ่ะโอเคครับอ่ะยก
เลยมา
นี่อาจารย์แพ้ใครก็ได้แต่แพ้แท็กกับอาจารย์อาจารย์มาริกาไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ เออเออ โคตรอร่อยว่ะโคตรอร่อยว่ะโคตรอร่อยว่ะก็จะว่าโคตรอร่อยว่ะ
สวัสดีค่ะเอามาวางนี้ก็ได้นะ ช่วยเขาหน่อยเขาช่วยเขาหน่อยวาง
เอาอัน
อืม
ตั้งตรงนี้ได้นะโทรศัพท์
ได้เลยครับได้เลยครับ
เอามาตั้งเลยมาตั้งเลยไม่ต้อง
แห้ง ปลาหม้อแห้งสามรสชาติพริกเกลือกะปิ original โคตรอร่อยกูบอกเลย
ตั้งตรงนี้ได้เลย
ตอนนี้เครียดอยู่เครียดอยู่
ดูท่าทางเครียดนะ
เดี๋ยวจะนางเครียดอยู่นะ
มึงไม่มีอะไรอร่อย
เอาแล้วขึ้นลุกลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วปกติไม่ลุกอันนี้ลุก ปกติลุกแล้วลุกแล้วปกติไม่ลุกอ่ะเออลุก
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ลุกลุกลุกปกติไม่เคยลุก
เฮ้ยยืนแล้วอยากเต้นนะอยาก
วันนี้ลุกแล้วเว้ย อยากเต้นแล้วเว้ยอยากเต้นแล้วเว้ย
จริงๆอยากเต้นแต่เต้นไม่ได้เลยล่ะ
เออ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 
อ่า
จะกระโดดลงไปกระป๋อง
เออ
กูอยากจะกระโดดลงไปในกระป๋อง อยากจะกระโดดลงไปเลย
เออ
ความหอมของมะม่วงอบแห้ง
เออเออเอาเว้ยลุกแล้วเว้ยอ่าลุกแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยลุกแล้วเว้ย
เอาละเว้ยเอาละเว้ย เอ้ยเบียร์ลุกแล้วเว้ย
อาจจะปีนอาจารย์เบญจะปีนโต๊ะแล้วเว้ย
เอ้ยปีนโต๊ะแล้วเว้ยปีนโต๊ะปีนตักแล้วเว้ย
มากและอร่อยมาก
นี่นี่นี่
เออเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยของขึ้นแล้วเว้ย
นี่ เลยนะตะกร้า
เออ
มะม่วงแห้งมีสามรสชาติ
เออ
เออ
พริกเกลือ
เออ
เออ
original
เออ
original ไม่ยอมว่าคนลุกแล้วเว้ย
เออไม่ยอมลุกแล้วเว้ยเอาเอาเอาทีวีจะแตกแล้วเว้ย
เอาเดี๋ยว เอา เอ้ยเอ้ย
เออ
เต้นดิเต้นเต้นได้ปะล่ะ เต้นเลยจานเบียร์เต้นเลยเจ้
เออ
กูแดกตอนเป็นไม่ใช่ไปแดกตอนตาย
เออไปแดกตอนนี้แดกตอนไหนวะเออ
ไม่ต้องเก็บไว้นาน
อืม
สองวันก็แดกหมดแล้ววันเดียวก็แดกหมดแล้วมึงต้องกดสั่งซื้อทุกวัน
กู โอ้
หาตังค์ทุกวันกดสั่งซื้อทุกวัน
เออ
อืม
โอเคเข้าใจนะรวมรถหมด
ไม่นี่กูว่านี่กูว่านี่ค่ะหาค่ารถนะ
ไม่เป็นไร
หาค่ารถตู้นะ
ไม่ใช่คือคือแพ้ใครก็ได้แต่แพ้ด็อกเตอร์กนิกาแท็กไม่ได้เพราะมันเป็นสิทธิ์อาจารย์ไงเออ
กดซื้ออย่างเดียว
เออ
มะม่วงโคตรอร่อยเดี๋ยวกูเติมพันกระปุกเลย เติมแม่งพันกระปุก
ผม
อ่าตำทันหรือเปล่าวะ ตำน้ำพริกทันหรือเปล่า ถามพวกแม่ถามพวกแม่แม่ก่อนไหมแม่ครัวถามเขาก่อนแม่งตำทันหรือเปล่า
เอาเครียดเครียด
เครียดแล้วเครียดแล้วยืนเลย
เครียดแล้ว
มีหมดเลย
เออคือมาหมดเลยว่ะ
อีนี่หลอกกูปะเนี่ย
ผีหลอก
สันขวาน
ผีหลอก ผีหลอกมีผีหลอก
เออ
เออโอ้ยมามามาต่อต่อ
โอ้ อะไร
มา
เออไหนว่าไม่หมดเลย
รวมรสน้ำพริก
แล้วเปิดลูกค้าแล้ว
เออ เลยลูกค้าเออตอน เออเออไป